ทุกกลุ่มเดือดหมดนะครับ เดือดเดือดเดือด เดือดครับทุกกลุ่มเดือดหมดเนี่ยมาถึงอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ผมไล่น่าจะใกล้ถึงกลุ่มหน้าแล้วน่าจะนะน่าจะนะครับแต่ยังไม่รู้อยู่ถึงไหนแล้วตอนนี้ เพราะผมจำไม่ได้ว่าใครออกมาก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เราอยู่ route B นะครับ route B route B ใช่ไหมครับเนี่ย route B ใช่ไหม
อะไรนะ
route B ใช่ไหมตอนเนี้ย
A
นี่ A นะครับเอาเรียบร้อยแล้วผมไม่อยู่ A แล้วนะครับตอนเนี้ยไม่ใช่ B แล้วนะครับ A แล้วนะครับตอนเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ A แล้วนะครับไม่ใช่ B แล้วนะครับ
Unbelief Cycling Team from Philippines.
อันนี้มาจากฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์
Philippines.
ฟิลิปปินส์ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับชาวฟิลิปปินส์นะครับนี่ฟิลิปปินส์นะครับ โอ้ฟิลิปปินส์นะครับโอ้สุดยอดเลยครับมาจากฟิลิปปินส์นะครับ โอ้เดือดครับเดือดดูฟิลิปปินส์ก่อนนะครับ เรามาดูต่างประเทศบ้างนะครับ ฟิลิปปินส์นะครับมาจากฟิลิปปินส์นะครับดูนะ นี่ครับ ฟิลิปปินส์กับไทยแลนด์นะครับ ฟิลิปปินส์กับไทยแลนด์ครับ ฟิลิปปินส์กับไทยแลนด์ครับเอา หมดเลยเนี่ยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ แน่นอนครับแน่นอน ข้างหน้ากองอยู่แล้วนะครับกองอยู่แล้วนะครับ เร็วมากครับอันนี้ฟิลิปปินส์นะครับฝากนะเป็นกำลังใจให้ชาวฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ route A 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 นะครับ โอ้เร็วมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราข้ามมาเป็น route A แล้วนะไม่ใช่ B แล้วนะครับ A แล้วนะครับ ตอนนี้เป็น A แล้วนะครับ A บวกนะครับ A บวกนะครับ route A บวกแล้วนะครับขึ้นเนินนะครับ A บวกนะครับ A อยู่นะครับ A อยู่นะเขาบอก A อยู่นะครับ อันนี้ก็ชาวฟิลิปปินส์ไล่มาแล้วนะครับชาวฟิลิปปินส์ไล่มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ฟิลิปปินส์กับไทยแลนด์นะครับฟิลิปปินส์กับไทยแลนด์นะครับตอนนี้เราอยู่ route A แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดูครับว่า